พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงเล็งเห็นคุณค่าของการอนุรักษ์ชุมชนท้องถิ่นและศิลปวัฒนธรรมไทยรวมถึงโบราณสถานโบราณวัตถุศาสนสถานต่างๆซึ่งเป็นมรดกอันล้ำค่าคู่ประเทศชาติบ้านเมืองที่ทุกคนควรอนุรักษ์สมบัติของบรรพบุรุษไว้เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้ตระหนักในแก่นแท้ของตนและเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ด้วยพระปณิธานอันมุ่งมั่นที่จะนำความรู้ที่ทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาวิชาภาพพิมพ์เกียรตินิยมอันดับ2คณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากรและระดับปริญญาโทสาขาศิลปะไทยภาควิชาศิลปะไทยมหาวิทยาลัยศิลปากรมาปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อเจริญรอยตามพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาประเพณีอันงดงามตลอดจนศิลปวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของชาติให้ดำรงคงอยู่คู่ชาติบ้านเมืองสืบไป วัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เป็นหนึ่งโครงการในพระดำริที่ทรงตั้งพระทัยบูรณปฏิสังขรณ์โดยตั้งพระทัยจะเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับรัชกาลที่ 9 พุทธประวัติบทพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนก โดยเฉพาะเรื่องบุคคลเปรียบด้วยน้ำเจ็ดจำพวกจึงเป็นแรงบันดาลพระทัยให้ทรงนำมาสร้างสรรค์สืบทอดพระราชปณิธาน
จริงๆวัดเนี้ยค่ะ ไม่ได้เป็นวัดมาก่อนเป็นสถานปฏิบัติธรรมค่ะ หนูตอนนั้นหนูทำทีสิสตอนปี 5ค่ะ แล้วก็ตอนนั้นมาทำบุญโดยบังเอิญเลยค่ะแล้วก็มาพบที่นี่เอาแล้วก็ จริงๆแล้ว พื้นที่มันสวยอะค่ะคือวัด ตัวสถานปฏิบัติธรรมอยู่บนเนินพอดีแล้วก็มีบ่อน้ำทิพย์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ถามไปถามมาก็ เป็นสถานปฏิบัติธรรมที่ท่านครูบาธรรมชัยเป็นผู้สร้าง ซึ่งท่านเนี่ยเป็นหนึ่งในเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในเชียงใหม่นะคะ หนูก็เลยขออนุญาตได้ คุยกับทางวัดทุ่งหลวงซึ่งเป็นเครือของ ที่นี่ค่ะเพราะว่าครูบาธรรมชัยเนี่ยท่านอยู่วัดทุ่งหลวงมาก่อนแล้วก็ ท่านมาทำที่นี่เป็นที่ปฏิบัติธรรม หนูก็เลยได้มาขออนุญาตว่าถ้าหนูจะทำจิตรกรรมฝาผนังเนี่ย ภายใต้เรื่องพระมหาชนกเนี่ยของร.9เนี่ยเป็นทีสิทธิ์แต่ว่าทำที่เนี่ยเป็นวัด เลยด้วย ขอเนี่ยทำเป็นวัดเลยแล้วก็ทำเป็นวิหารคือทางสร้างบุญเลยได้ไหม พระท่านก็บอกว่าโอเคหนูก็เลยบอกว่าได้ก็ทำมาทีนี้ อาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์ซึ่งเป็นหนึ่งในศิลปินที่เขียนอยู่แล้วเขียนภาพถวายท่านอยู่แล้วค่ะ หนูก็ปรึกษาท่านอาจารย์เพราะอาจารย์ก็เป็นอาจารย์หนูอยู่แล้วด้วยก็ เอามาดัดแปลงในโทนอย่างที่เห็นนะคะเป็นโทนสีแล้วก็ศิลปะในรูปแบบของล้านนาผสมกับงานทีสิทธิ์ของหนูอีกอันหนึ่งที่ปอตรีหรือที่เป็นจักรราศี เป็น เกี่ยวกับ ความเชื่อทาง ปีเกิดและจักรราศีของล้านนาค่ะที่เห็นทางด้านบน ก็ จะมีพระราชประวัติด้วยตรงหน้าประตูทางด้านหน้าของหนูเนี่ยค่ะ แล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยเป็นเรื่องของพระมหาชนกเกี่ยวกับ คนกับน้ำคนเจ็ดประเภทกับน้ำอะค่ะ แล้วก็ค่อยๆขยายโครงการมาเรื่อยๆจนถึงบัดนี้ก็ มีพระประธานคือจะมี signature ที่ อีก100 ปีพันปีไปเนี่ยคนจะได้รู้ว่าวัดเนี้ยสร้างเอาไว้เนี่ยในรัชสมัยของรัชกาลที่ 9 ค่ะ และ เป็นที่ประจักษ์ในรุ่นหลังๆต่อๆไปว่าท่านทำอะไรไว้บ้าง
โดยทุกครั้งที่ทรงงานทรงลงพื้นที่เก็บรายละเอียดด้วยพระองค์เองและทรงสำรวจพบว่าอาคารของวิหารอยู่ในสภาพทรุดโทรมผืนผนังไม่สามารถรักษาสภาพของภาพจิตรกรรมไว้ได้จึงทรงให้บูรณะวิหารใหม่แต่ยังทรงโครงสร้างอาคารเดิมไว้ที่มีมนต์เสน่ห์ในรูปแบบศิลปะล้านนาไทยร่วมสมัยนอกจากทรงบูรณะวิหารแล้วยังทรงมีพระดำริปรับภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบวัดทั้งหมดด้วย นอกจากนี้ยังทรงจัดสร้างพระพุทธปฏิมาสิริภานิรมิตถวายเป็นพระราชกุศลและทรงบรรจุวัตถุมงคลในฐานพระณวิหารวัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์ด้วยทรงมีพระประสงค์ที่จะให้วัดเป็นศูนย์รวมของพุทธศาสนิกชนและกลายเป็นวัดตัวอย่างให้คนในชุมชนได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอันเป็นแนวทางในการพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรือง ที่สำคัญ ทรงคำนึงถึงข้อมูลที่แท้จริงในชุมชนด้วยความใส่พระทัยและทรงนำข้อมูลมาจัดทำแผนการดำเนินงานในแต่ละโครงการซึ่งแต่ละผลงานของพระองค์จะสอดแทรกความรู้การปลูกจิตสำนึกคนในท้องถิ่นให้รู้จักหวงแหนรักษาสิ่งที่บรรพบุรุษสร้างขึ้นมาเพื่ออนุชนรุ่นหลัง ทั้งนี้พระกรณียกิจในการทำนุบำรุงอนุรักษ์ศิลปะและวัฒนธรรม การอนุรักษ์โบราณสถาน โบราณวัตถุ หรือประเพณีของแต่ละท้องถิ่นล้วนแล้วแต่ก่อเกิดประโยชน์แก่ส่วนรวมทั้งสิ้น โดยแต่ละโครงการในพระดำริจะดำเนินงานภายใต้กองทุนพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงเป็นองค์ประธานกรรมการบริหารจัดตั้งกองทุน และเปิดโอกาสให้ผู้มีใจรักในการอนุรักษ์ศิลปะไทยได้ร่วมบริจาคสิ่งของสมทบทุน เพื่อนำไปใช้ในการทำนุบำรุงศิลปกรรม และอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าอยู่คู่ประเทศชาติบ้านเมืองสืบไป